ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา มีเรื่องเล่าสยองขวัญที่เล่าขานกันมานานหลายชั่วอายุคน เกี่ยวกับบ้านร้างปลายซอย ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสี่คน ได้แก่ เอก ชัย บี และดาว ตัดสินใจท้าทายความกลัว พวกเขาต้องการพิสูจน์ว่า เรื่องเล่าเหล่านั้นเป็นเพียงนิทานหลอกเด็กเท่านั้น คืนนี้แหละ เราจะไปพิสูจน์กันว่า ผีมีจริงหรือเปล่า เอกพูดด้วยน้ำเสียงท้าทาย เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน พวกเขาก็เดินไปถึงหน้าบ้านร้าง บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้แห้งไหว เอาไงวะ พวกเรา ถอยดีไหม ชัยเริ่มลังเล แต่เอกไม่สนใจ เขาตรงเข้าไปเปิดประตูบ้านที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตน่าขนลุก ภายในบ้านมืดสนิท และเย็นยะเยือก กลิ่นอับชื้นและฝุ่นคละคลุ้งไปทั่ว พวกเขาใช้ไฟฉายส่องนำทาง เอกเดินนำหน้าเข้าไปในห้องโถงกว้าง ที่มีรูปภาพเก่าๆแขวนอยู่บนผนัง ทันใดนั้น ไฟฉายของดาวก็ดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดาวร้องลั่นด้วยความตกใจ ขณะที่บีกำลังพยายามเปิดไฟฉายให้ดาว ก็มีเสียงเพลงบรรเลงเปียโนแว่วมาจากชั้นบน เสียงนั้นหวานเศร้าและหลอนจับใจ เสียงอะไรนะ่ะ มีใครอยู่บนนั้นเหรอ ชัยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พวกเขาทั้งสี่ตัดสินใจขึ้นไปสำรวจชั้นบน เสียงเปียโนดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกเขาเดินขึ้นบันไดไม้เก่าๆไปถึงชั้นสอง ก็พบว่า เสียงมาจากห้องสุดท้ายทางเดิน เอกค่อยๆเปิดประตูห้องเข้าไป ภายในมีเปียโนเก่าๆตั้งอยู่กลางห้อง และมีร่างหญิงสาวในชุดสีขาวกำลังเล่นเปียโนอยู่ หญิงสาวหันหน้ามามองพวกเขา ดวงตาของเธอว่างเปล่าและไร้ชีวิต ผิวของเธอซีดเหือดราวกับศพ พวกเขาทั้งสี่ตกใจกรีดร้องและวิ่งหนีลงมาจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต แต่ทว่าขณะที่พวกเขาวิ่งลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้าย ดาวก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบจับข้อเท้าของเธอไว้ เธอสะดุดล้มลงกับพื้น และภาพสุดท้ายที่เธอเห็น คือใบหน้าซีดเผือดของหญิงสาวกำลังยิ้มเยาะใส่เธอ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบว่า มีเพียงเอก ชัย และบี ที่วิ่งหนีออกมาจากบ้านร้างได้ ส่วนดาว เธอกลายเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าสยองขวัญของหมู่บ้านไปตลอดกาล